มังคุดครับ อย่ามากินชั่วกล้องนะ <laughs> แซ่บครับ
สุดยอด
ยั่วๆจ้า
พอครับ ไอ้เบิ้งสดๆจากต้นครับ พอครับเนี่ย
สุดยอดครับ โอ้ยุงหลายแต่ว่า ตอดนี่ อ๋อพาทุเรียนครับ หากินทุเรียนสิ เลิกงาน เอาดิ เนื้อดีป่ะ โอ้ทุเรียนบ้านเนาะ โอ้พอดีตัวนี้เนื้อหลาย
มาแม่
แม่
มาเร็ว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 
กินทุเรียนครับ สวบมาเลย แซ่บเนาะ
เนื้อเยอะดีว่ะ กินเลย
กำลังเย่กำลังอะไร ดื่มด่ำกับมังคุดเน่า
เจ้ากินมังคุดดิ
แม่น
กินดิเร็ว
เพี่พี่น้อง
เน่าเนาะมันฝนตกดูเว้ย เพื่อมังคุดอะไร
เนื้อเยอะ
แต่มันหน่อยเนาะ
ลูกเมื่อกี้ลูกใหญ่
สามยุ้มเนาะ
เนื้อเยอะดีเนาะ
หากินผลไม้ครับ คลิปเนี่ย ได้บักงอจังไดจ้าปะ
นี่
ลายปะ
เหลือหลายอยู่ไอ้
เหลืออยู่ปลายๆมันมั้งนี่มังคุดนี่ก็สุก
มีไม้นี่อยู่มีไม้อันนี้อยู่ มันมีไม้สอยอยู่ด้วยล่ะ
โอ้ฝนกำลังมาเนาะ ช่วงฝนนะคุณ ไม่ซอยพี่น้องฟังซอยอ่ะ
ซอย
พามาเบิ่งบักเงาะครับ บักเงาะครับบ่หลายแล้ว เจ้าไปหลายแล้ว มีห่างๆครับ เงาะก็เลย มีแต่ปลาทุเรียนนะครับข้างใน นี่ต้นนี้ต้น ทุเรียนบ้านครับ ต้นบักยางใหญ่30 กว่าปีมั้ง อีกต้นหนึ่งสองต้น หลายวะยังไหมมังคุดอ่ะ มันมีจากต้นเนาะมังคุดเนาะ
พูดหน้าบ้านแล้วพูดได้
ต้นนั้นต้นมะเหมี่ยวนะอยู่ มาช้าแต่มานะ นี่ครับลูกหล่นใหม่ๆอยู่ ลองซิมึง นี่ครับ ก็เนื้อดีอยู่
แล้วมาเก็บคือเด็ก
เพื่อเจ้าของเขาอ่ะ ในหัวบ่
เลี้ยงแม่
เดี๋ยวมาซิมเลย
ครับ
ครับ เราจากต้นอย่างขึ้นเต็ม
มันบ่ยอมลงพี่น้อง
สลึ เห็นดีมนะตอยมันยังสูง เหลื่อมอ้นนะ ตอยอย่างไหนมันก็บ่คือแล้ว เหลื่อมอ้น
มาลง
เอา ดีมองต่อยดู
ตายไปเลยเนาะ
โอ้ หินหลายวะเนาะ
เก็บไปเฮ็ดมังคุดครับ
ครับอาจจะเป็น สวนป่าทุเรียนของเพิ่นนะครับเป็นร้อยต้นมั้ง แต่เพิ่นปลูก
ฟองขึ้นเนาะจะได้หลายเลยนะ คันขึ้นเนาะจะได้หลายนะมังคุดอะ
เอามากิน
โอ้เด็กมันเลย
ก่อน
โอ้ ปะละ
โชว์เลยโชว์เลย โชว์เนื้อมันเลย ครับเนื้อ เต็มเต็มอ่ะ หวานดีไป
แม่น มังงอบ่เห็นบ่เห็นไหมสิ
ในหัวมันมาอยู่ติ ยุงลายวะดิ ยุงเลยหินวะ
ดู
มังงอสูงว่ะ
ยิ้มใส่หายาวกันอยู่ สูงแล้วพวกเงาะ
สูง สูงพี่น้อง ไปเก็บมา